พูดพลอดกอดจูบ มีใครนอน ช้อนข้างเมียเชย แล้วเสยผม จนรุ่งรางสางสาย ไม่วายชม แสนพิรม รักน้อง ไม่นอน ไกล ไม่พลิกกายบ่ายหน้า ออกไปจาก จะออกปากว่าเหนื่อยนิด หามีไม่ แนบนางข้างเดียว ด้วยเจือใจ พ่อไป ใครจะกอด ให้พิน นอน